ด้วย เพราะฉะนั้นวิธีแก้การลงน้ำหนักขาข้างซ้ายก็คือยืนเราทิ้งน้ำหนักข้างซ้ายแล้วก็หย่อนเข่าขวา ขึ้นบันไดลงบันไดแล้วก็เอาข้างซ้ายก้าวก่อนเพื่อให้หลังซีกนี้กลับมาทำงานก่อน นะคะไม่อย่างนั้นถ้าเรายังใช้ข้างที่เราถนัดอยู่เหมือนเดิมหลังเราก็จะคดไปเรื่อยๆคดไปเรื่อยๆขาที่เราไม่ค่อยได้ใช้มันก็จะเริ่มอ่อนกำลังบางคนก็จะขาโก่งออกหรือบิดผิดรูปไป นะพอขาโก่งผิดรูปการลงน้ำหนักขาข้างนี้มันก็เป็นยังไงมันก็รับน้ำหนักได้ไม่ดีเราก็จะเริ่มมีอาการปวดที่เข่านะคะพอปวดที่เข่าข้างที่เราไม่ค่อยได้ใช้เขาแต่เรามาใช้ข้างที่เราถนัดมากกว่าเราก็จะปวดข้างนี้มากกว่าเขาเพราะว่าเราใช้ข้างนี้มากกว่าเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปหาหมอหมอก็บอกว่า โอ้ปวดข้างไหนมากปวดข้างนี้มากก็เข่าเสื่อมแล้วเอายาไปกินก่อนนะเอายาไปกินไม่หายก็มาฉีดก่อนนะฉีดเข้าเข่าบ้างบางคนไม่รู้ได้ยานวดมาโอ้ยิ่งเบิกได้นะหมอให้มาที10 หลอดก็มี นวดกันใหญ่เลยนวดทั้งวันทั้งคืนปวดเมื่อไหร่ก็นวดปวดเมื่อไหร่ก็นวดเข่าก็ยังไงบวม บวมจากการที่เราไปนวดเขาบ่อยๆแล้วก็มีเลือดมาคั่งอยู่ตรงนี้มากๆแต่มันไม่สามารถดูดซึมกลับเข้าสู่การหมุนเวียนเลือดเข้าหัวใจได้เพราะว่าทุกส่วนของร่างกายเราไม่ได้รับการคลายออกไม่มีการบริหารร่างกายเรานวดอยู่ที่เดียวใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นบางคนไปหาหมอนวดเขาก็นวดอยู่ที่เข่าที่เดียวมันก็ยิ่งบวมมากขึ้นการคั่งก็จะเกิดมากขึ้นหมอก็จะดูดน้ำในเข่าออก ตัวนี้ อันตรายมากนะเมื่อไม่หายหมอเขาก็บอกว่าอ้าวเข่าเสื่อมต้องผ่า ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถแก้พฤติกรรมตัวนี้ได้นะจากการที่เราบอกว่าขาข้างซ้ายที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยมันอ่อนแรงแล้วเรามาใช้ขาขวามากทำให้เราปวดข้างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันคือข้างซ้าย อาจจะมีปัญหาเจ็บในหัวเข่าก็ได้เจ็บใต้เข่าก็ได้เราก็เลยไม่กล้าใช้เขาขามันก็โก่งมากขึ้นงั้นเมื่อเรา <coughs> มาใช้ขาข้างนี้มากๆปวดมากๆก็เป็นยังไงเราก็จะพยายามเดินเดินยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้ มันเจ็บที่เข่าใช่ไหมมันก็การลงน้ำหนักเท้ามันก็จะเริ่มไม่เต็มฝ่าเท้าละมันก็จะบางคนก็จะเดิน เอียงบ้างอะไรบ้างมันก็เลยทำให้ขาสองข้างโก่งออกไปอีกจะเห็นบางคนขาโก่งสองข้างอย่างเงี้ย นะบางคนที่ยืนขายก๋วยเตี๋ยวขายนี่แทบจะเอาโอ่งรอดได้เลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญแค่เรารู้แล้วเราแก้พฤติกรรมการลงน้ำหนักเปลี่ยนมาใช้ข้างที่มันอ่อนกำลังซะขาที่โก่งมันก็จะหยุดโก่งได้ นะคะเดี๋ยวจะมีท่าบริหารเรื่องหัวเข่าที่จะทำยังไงไม่ให้ปวดตอนกลางคืนและสามารถนอนหลับได้ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องเมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่อง ไหล่เรื่องนิ้วล็อกใช่ไหมเราก็จะมาดูเรื่องหลังคนที่บอกว่ายืนนานๆหรือเดินมากๆปวดหลังเราจะทำยังไง ในท่าบริหารก็จะมีเรื่องท่าที่1ถึงท่าที่4จะเป็นท่าที่คลายเส้นประธานหลังทั้งหมดเมื่อทำท่านี้เสร็จแล้วแล้วยังไม่ค่อยหายดีกลางคืนก็ยังปวดอยู่เราก็ จะมาทำท่าบริหารก่อนนอนขออาสาสมัคร1คนนะคะ มา จะแนะนำให้ มา1คนนะคะ <coughs> ใครที่มีการปวดหลังอยู่เอาคนนั้นเลยก็ได้ค่ะพอทำแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันดีจริงๆนะ <coughs> นอนราบเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ปวดหลังก็คือจะปวดแถวแถวบั้นเอวนะอาจจะจากสาเหตุยืนมากนั่งมากเกินไปโดยไม่มีการขยับเขยื้อนหรือเปลี่ยนอิริยาบถนะคะยืนทั้งวันหรือเดินมากทั้งวันก็จะทำให้เส้นประธานหลังมีปัญหางั้นเมื่อเราทำท่ากายบริหาร 1-4 แล้วในบางคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องว่าก้มไม่ได้เพราะมันจะมีท่าที่ก้มแตะ ตาตุ่มด้วยก้มแตะพื้นด้วยงั้นในคนที่มีปัญหาเรื่องหลังหรือหลังยึดหลังแข็งมากๆมันก็จะก้มไม่ได้เราจะมาทำท่านี้ก่อนนอนช่วยเขานะคะ ตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะคะใช้มือกอดเข่า สองข้างเลย นะคะ เริ่มต้นจากการหายใจเข้าลึกๆกั้นหายใจแล้วดึงเข่าไปให้ชิดหน้าอกค่ะดึงเข้าไปให้ชิด ชิดที่สุดเท่าที่จะชิดได้ได้แค่นี้เองเหรออ๋อ อ่ะไม่เป็นไร ติดพุงอ่ะเอาใหม่หายใจเข้ากั้นหายใจดึงเข่าชิดหน้าอกเสร็จแล้วก้มหน้าไปหาหัวเข่านับ1 2 3 4 5หายใจออกยืดขาออกไปค่ะระหว่างศีรษะลง ทำข้างนี้เหมือนกัน กอดหัวเข่าหายใจเข้ากั้นหายใจดึงเข่าไปชิดหน้าอกแล้วค่อยก้มหน้ามานับ1 ถึง 5อ๋อมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ หายใจออกเหยียดขาออกไป นะ ที่เมื่อกี้บอกว่า กอดเข่านะคะแล้วให้หายใจเข้าดึงเข่าชิดหน้าอก หลายคนจะชอบดึงเข่าพร้อมกับยกศีรษะขึ้นมาเลยในขณะที่เราดึงเข่าแล้วยกศีรษะมันจะเกิดแรง ต้านกันและเกิดการเกร็งมันก็ทำให้ไม่สามารถดึงเข่าเข้ามาชิดได้ เพราะฉะนั้นพยายามท่องไว้เลยว่าหายใจเข้ากั้นหายใจดึงเข่าชิดหน้าอกแล้วค่อยก้มหน้าหาเขาจะทำให้สามารถดึงเข่าเข้าชิดหน้าอกได้มากขึ้นยิ่งดึงเข้ามาชิดหน้าอกได้มากเท่าไหร่เส้นหลังจะยิ่งคลายออกได้มากขึ้นนะเอาลองใหม่ กอดเข่าหายใจเข้ากั้นหายใจดึงเข่าชิดหน้าอกก้มหน้าหาหัวเข่านับ1 ถึง 5ในใจพอครบ5หายใจออกวางศีรษะลงแล้วเหยียดเท้าออกไป ทีนี้เราจะกอดสองข้างพร้อมๆกันค่ะ กอดเลย หายใจเข้ากั้นหายใจอย่าเพิ่งยกศีรษะเห็นไหมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองดึงเข่าชิดหน้าอกก้มหน้า ไม่เข้าเลยนี่หลังแข็งมากนะนับ1 ถึง 5หายใจ ออกวางศีรษะลง ถ้าสมมุติเราสามารถดึงเข่าเข้ามาชิดได้เท่าไหร่ ตรงนี้คลายออกได้มากเท่าไหร่อาการปวดหลังจะเบาลงเท่านั้น เมื่อกี้กอดซ้ายกอดขวากอดสองข้างนี้นับเป็น1ชุด พยายามทำก่อนนอนให้ได้5ชุดนะคะในคนที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังนะคะ ก่อนนอนทำ5ชุดตื่นเช้ามาอย่าเพิ่งรีบลุกจากเตียงนะคะนอนหายใจเข้ายาวออกยาวเข้าพอง ออกยุบค่ะ เข้าพองออกยุบให้ได้แบบนี้สัก5ครั้งก่อนแล้วก็กอดเข่าแบบเมื่อกี้อีก5ชุดแล้วค่อยลุกจากเตียงเราจะเดินได้มั่นคงขึ้นไม่งั้นถ้าเรารีบลุกเลยบางทีเราเดินแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเซในบางคนเพราะว่าหลังมันยึดอยู่ ทีนี้สำหรับ ปวดหลังนะคะบอกไปแล้วมาเรื่องปวดเข่าเอาลุกขึ้นนั่งค่ะ ใครมีปัญหาปวดเข่าคะ ปวดเข่าเราจะทำท่านี้ดูนะคะลุกขึ้นยืนดูก็ได้เอาเหยียดขาออกไปนะคะ มือวางข้างลำตัว นะพยายามตั้งลำตัวให้ตรงนะคะ ขาเหยียดตรงตั้งขาขึ้นหายใจเข้าลึกๆกั้นหายใจกระดกเท้าเข้าหาตัวกระดกเท้ากระดกปลายเท้าแล้วเกร็งหัวเข่ากดลงให้แนบพื้นนับในใจ1 ถึง 10พอครบ10หายใจออกคลาย นะคะเอาใหม่นะคะหายใจเข้ากั้นหายใจกระดกเท้าเข้ามาเกร็งหัวเข่ากดให้แนบพื้นนับ1 ถึง 10ในใจเกร็งเอาไว้ค่ะ พอครบ10หายใจออก อันนี้จะเป็นท่าบริหารหัวเข่าสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าแล้วจะช่วยแก้คนที่มีปัญหาเรื่องขาโก่ง ให้หยุดโก่งได้ด้วยขาจะกลับมาตรงได้ถึง 80% เลย นะคะ ทำไมเราจะต้องเกร็งหัวเข่าแล้วกดลงไปการที่เราเกร็งหัวเข่าแล้ว ค้างเอาไว้10วินาทีแล้วคลายออกหายใจออกปล่อยให้เลือดไหลผ่านมันจะเป็นการกระตุ้นการหมุนเวียนเลือด มาที่ปลายเท้านะในคนที่มีปัญหาเรื่องเข่าบวม การรักษาหัวเข่าของที่บ้านปรับสมดุลเราข้อห้ามของการ รักษาเข่าก็คือห้ามนวดหัวเข่า นะคะไม่ว่าจะปวดเข่ามากแค่ไหนก็ห้ามนวดหัวเข่าตัวเองนะคะไม่ว่าจะกดใต้เข่าอะไรก็แล้วแต่รวมถึงไม่ต้องให้ใครนวดให้เราด้วยไอยาที่หมอให้มาเนี่ยแทบไม่ต้องใช้เลย ใช้บริหารท่านี้จะแก้เรื่องการปวดเข่าได้กระตุ้นการหมุนเวียนเลือดการหดเกร็งตัวแล้วก็คลายออกหดคลายหดคลายนี่จะเป็นการทำให้เหมือนเป็นการกระตุ้นการหมุนเวียนแล้วก็สามารถไล่เลือดที่บวมออกไปได้ด้วยอาการบวมจะยุบไปได้เองนะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆในคนที่ขาโก่งจะหยุดโก่งได้บางคนงอเข่างอขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเนี่ยงอลงไม่ได้เลยแต่ถ้าเราทำท่านี้บ่อยๆเมื่อกี้ที่หายใจเข้าเกร็งหัวเข่า แล้วก็พอคลายออกไปเงี้ยนี่นับเป็น1ครั้งพยายามทำก่อนนอน10ครั้งตื่นนอน10ครั้งนะคะทำให้ได้ทุกวันเลยคนที่ยังไม่มีปัญหาเรื่องขาโก่งหรือยังไม่ปวดเข่าก็ทำได้ตัวนี้ช่วยเรื่องอาการชาปลายมือปลายเท้าได้ด้วย นะคะเมื่อมีการกระตุ้นการหมุนเวียนเลือดมาตรงนี้เลือดส่งมาเลี้ยงปลายประสาทที่เท้าได้เนี่ยอาการชาก็จะดีขึ้นด้วย นะคะและท่ากายบริหารทุกท่าถ้าทุกคนได้ลองอ่านดูแล้วจะเห็นว่ามีเรื่องการควบคุมการหายใจเข้ามาเกี่ยวข้องทุกท่าเลย นะมันการหายใจจะสำคัญมากจะเป็นการกระตุ้นการหมุนเวียนเลือดแล้วทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวออกแล้วก็จะทำให้เราสามารถบริหารร่างกายได้ทุกท่าดีขึ้น นะคะ อ่ะขอบคุณมากค่ะ เวลาหมดแล้วยังคะเนี่ย ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะแนะนำนะคะ ทีนี้เผอิญด้วยจำกัดด้วยเวลาซึ่งได้แค่นี้นะคะงั้นถ้าหากว่าใครอยากที่จะได้ความรู้อะไรมากกว่านี้อีกหรืออยากจะปรึกษาอะไรเนี่ยไปหาเราที่บ้านปรับสมดุลได้นะคะ อาจารย์ณรงค์ชัยจะสรุปอีกทีหนึ่งให้นะคะ อันนี้รู้สึกจะลืมหรือเปล่าคะเนี่ย
หายปวดหลังก็คือ ในท่ากายบริหารนะครับ
กระดาษ
อย่าเห็นว่าเป็นเศษกระดาษธรรมดานะครับในนี้นะครับคนหายเจ็บป่วยกันเป็นพันๆเป็นหมื่นคนแล้วนะครับจากการที่เอาไอ้เนี่ยไปซีล็อกแจกกันนะครับ ดูท่ากายบริหารเนี่ยมันเหมือนธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาตรงที่มันมีระบบลมหายใจเข้าออก นะฮะ หลักของวิปัสสนากรรมฐานก็คือเอาความรู้สึกจับปัจจุบันอารมณ์ นะฮะ ประโยชน์ของวิปัสสนากรรมฐานนอกจากทำให้จิตสงบแล้ว จะเป็นตัวที่สร้างบุญที่สูงที่สุดนะครับและบุญจากการเจริญสติ นะครับจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรของเราไปเกิดในภพชาติที่ดีขึ้น ทุกคนเกิดมาเนี่ยจะมีเจ้ากรรมนายเวรเป็นของตัวเองและยิ่งเกิดมาไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็จะสร้างเจ้ากรรมนายเวรขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นการเจ็บป่วยที่ไม่หายและมันดูแล้วมันมีอะไรมากขึ้นเรื่อยๆจากการไปรักษาแม้กระทั่งเราจะเบิกเงินค่ารักษาได้นะครับไม่ต้องเสียแต่การเจ็บป่วยนอกจากไม่หายแล้วก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นจากผลข้างเคียงของการรักษามากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับฉะนั้นเราลองย้อนกลับมาสู่อดีตของเราบ้างดีกว่านะครับคนโบราณเนี่ยได้คิดวิชาเทพสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะดูแล้วคล้ายๆกับหมอนวดแต่ผมบอกเลยวันเวลาที่ผ่านมาไม่ใช่คนโบราณได้ไปเข้าถึงความลับที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์นะฮะวิบากกรรมของมนุษย์เนี่ยนะครับเขาเก็บไว้ที่เส้นประธานหลังคือซ้ายขวาของกระดูกสันหลัง เส้นประธานนี้หมอนวดต่อให้คุณจะมีกำลังแค่ไหนนะครับท่องคาถายังไงคุณก็เคลื่อนเส้นหลังเขาออกไม่ได้ ยิ่งเราทำบุญทำกุศลมาดีหมอนวดไม่เคยทำบุญอะไรกันมากมายเขายิ่งเคลื่อนไม่ได้ใหญ่นะฮะแต่ในวิชาเทพประสิทธิ์เนี่ยได้เก็บความลับตัวนี้ไว้มี2ประโยคใหญ่ๆที่ตอนครูถ่ายทอดวิชาให้ผมนะครับตอนที่ เรานั่งขัดสมาธิเนี่ยนะครับท่านก็ท่องคาถาอะไรของท่านแล้วท่านก็กดที่เส้นหลังนะครับจากบั้นเอวถึงบ่าระหว่างกดผมก็ร้องนะครับร้องโอดโอยเพราะเจ็บมากเพราะครูนี่มือเหมือนครีมเลยนะครับแล้วครูก็บอกว่าจำไว้นะจุดไหนที่ร้องคือจุดที่คนต้องไปช่วยคนเขานะครับหลังจากนั้นเนี่ยจากบั้นเอวถึงบ่าเนี่ยใช้เวลาแค่10วินาทีผมก็บอกว่าผมจำไม่ได้เลยนะ ทำไมไม่สอนในการนวดคนว่าจะต้องทำยังไงนะเริ่มต้นยังไงนะในการรักษาครูก็มองหน้าเราแล้วก็บอกว่า หน้าอย่างเธอเนี่ยฉันไม่ต้องสอนหรอกเธอเนี่ยรับวิชาได้ดี ตอนนี้วิชาฉันทั้งหมดอยู่ที่ตัวเธอวันนี้เธอไม่รู้หรอกเดี๋ยววันหน้าเธอจะได้ใช้วิชานี้เองอย่าลืมนะ ทำบุญให้ฉันบ้าง แค่ประโยคสั้นๆแค่นี้ผมใช้เวลาแกะวิชาเทพสิทธิ์10 กว่าปีครับ จนกระทั่งมาเป็นวันนี้แล้วความลับทั้งหมดก็เอามาบอกเอามาใช้ในเวลาอันจำกัดให้เพื่อให้ทุกคนกลับมามีสุขภาพที่ดีนะครับฉะนั้น ความลับของครูถอดรหัสง่ายๆอย่างนี้ก็คือว่า จำไว้นะ จุดไหนที่เธอร้องคือจุดที่เธอต้องไปช่วยคนเขาก็คือเส้นประธานหลังเนี่ยซ้ายขวาของกระดูกสันหลังเนี่ย เป็นเส้นที่เก็บวิบากกรรมของมนุษย์ไว้ใครเคลื่อนออกได้นะครับ เปลี่ยนวิถีชีวิตคนได้เหมือนกันนะครับการเจ็บป่วยทุกข์ทรมานจะหายอย่างมหัศจรรย์ทำไมล่ะครับเพราะเส้นประธานหลังเนี่ยมันคุมไปที่ปอดนะครับ ตับหัวใจกระเพาะอาหารแทบทั้งหมดเลยนะครับคอหลังเอวแขนขาเส้นประธานหลังควบคุมหมดเลยฉะนั้นเส้นประธานหลังเนี่ยมันเคลื่อนไม่ออกครับแต่ในวันเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทดลองจน สำเร็จในการฝึกหมออาสาแล้วเดี๋ยวนี้เราฝึกหมออาสาขึ้นถึง 3,000 กว่าคนส่วนใครจะเก่งไม่เก่งก็เรื่องของเขาแล้วแต่บุญบารมีเขาเองนะครับฉะนั้น คงไม่ได้มีเวลาพอที่เราจะมาเคลื่อนเส้นหลังกันให้แต่ใน ท่ากายบริหารเนี่ย ท่านทำเองได้นะครับแต่ต้องวิริยะนะครับก็คือว่าอ่านให้เข้าใจซะก่อนพอดีผมก็ไม่ได้ติดแผ่น DVD มาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะทำบุญกับผมเพราะตอนนี้ค่าครูที่ผมรักษาคนเนี่ยผมสามารถเอามาสร้างเป็นศูนย์วิปัสสนาปรับสมดุลร่างกายอยู่ที่ใกล้ๆเขาชะโงกโรงเรียนในร้อยนะครับในเอกสารผมจะมีอยู่แล้วนะครับถ้าใครทำเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วทำกายบริหารแล้วเนี่ยแม่มันยังหายเหลืออีก 20% ไปหาผมนะครับจะหายดีหมดเลยนะฮะแล้วถ้ากายบริหารเนี่ยเอาไปแจกได้นะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับแจกนะครับให้เขาอ่านให้ดีก่อนนะครับ การหายใจเข้ายาวออกยาวเนี่ยนะครับท่านจะทำวิปัสสนากรรมฐานโดยไม่รู้ตัว หลักของวิปัสสนากรรมฐานก็คือถ้าเราหายใจเข้ารู้เข้านั่นแสดงว่าเราเจริญสติ แต่การเจริญสติเนี่ยมันไม่มีปัญญาครับท่านจะไม่สามารถหายเจ็บหายป่วยได้ ปัญญาตัวนี้เกิดขึ้นจากอะไรท่านต้องรู้อิริยาบถย่อยของลมหายใจนะครับว่ามันยาวหรือสั้นแต่ผมขอแนะนำให้อยู่กับอิริยาบถ หายใจเข้ายาวออกยาวนะครับปอดท่านจะพองสุดแฟบสุดพองสุดแฟบสุดมันจะมีการดูดและอัดแล้วฟอกเลือดแล้วส่งเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ท่านที่บอกผมว่ามีเท้าชานั่นหมายความว่าปอดท่านทำงานไม่ดีนะครับทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงเท้าไม่พอคนที่นิ้วชามือชาหมายความว่ายังไงหมายความว่า หัวใจเนี่ยมาส่งเลือดเลี้ยงสมองไม่พอฉะนั้นสิ่งอันตรายนะครับที่เป็นภาษากายและอันตรายจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับกรอบนี้นี่คือหัวใจนะครับที่เป็นเป้าหมายของเราตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาคือเราจะไม่ให้ใครเกิดหัวใจวายตายไม่ให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเด็ดขาดเลยนะครับอ่านนะครับอย่างเช่นนิ้วชามือชาแขนขาอ่อนแรงนะครับตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับการควบคุมตัวเองไม่ได้ชั่วขณะเหมือนเป็นอัมพฤกษ์ชั่วขณะแล้วกลับมาดีอย่างได้ตัวนี้ต้องรีบแก้นะครับการแก้ทำยังไงจำไว้เลยนะครับใครที่ปวดหัวหรือวูบบ่อยๆหรือเกิดอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยนะครับเพื่อไม่ให้มีอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นคือการตีบตันสมองหรือตีบตันที่เส้นเลือดหัวใจวิธีแก้ฉุกเฉินนะครับต้องนวดมือนะครับการนวดมือที่ถูกต้องนวดตั้งแต่จุดชีพจรนะครับเนี่ยนะครับซ้ายนวดขวาขวานวดซ้ายนวดสบายๆเลยนะครับจะไม่นวดด้วยตัวเองหรือจะให้แฟนนวดให้ใครสาวๆนวดให้ก็ได้นะครับเนี่ยฮะเนี่ยนวดสบายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พร้อมกับหายใจเข้ายาวออกยาวทางจมูกลึกๆยาวๆปล่อยวางให้หมดนะครับปล่อยวางให้หมดเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องนึกอะไรหยุดงานต่างๆหยุดก่อนนะครับเอาสุขภาพไว้ก่อน ประมาณ 3-4 นาทีหลังจากนั้นเนี่ยเอามือขวานะครับ มาแตะที่บ่าซ้าย นะครับแตะที่บ่าซ้ายแตะเบาๆนะครับแตะเบาๆเนิบๆเบาๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยลองแตะดูนะครับใครแตะที่บ่าซ้ายแล้วรู้สึกแข็งเป๊กนะครับใครที่รู้สึกแข็งดูวิธีการแก้ เปิดให้ความแข็งหายไปนะครับลองหายใจเข้ายาวออกยาวแล้วแตะเบาๆเบาแล้วเบามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแตะเบาๆเนิบๆเบาๆเนิบๆนะครับประมาณ30วินาทีแล้วลองกดดูใหม่นะครับความแข็งท่านจะหายไปเฉยๆเลยแล้วมันกลายเป็นร่องไปเลย มันมีประโยชน์ยังไงฟังให้ดีนะครับ ความลับตัวนี้เนี่ยผมได้จากการรักษาท่านจอมพลถนอมกิติขจร ท่านเป็นตะคริวตอนประมาณเที่ยงคืนแล้วก็คุณหญิงทรงสมรโคจเสนีเนี่ยโทรหาผมให้ผมช่วยไปหน่อยเพราะว่าเป็นตะคริวตั้งแต่เริ่มเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวตอนกลางวันนะฮะแล้วแก้กันไม่หายท่านก็นอนหลับไม่ได้นะครับตัวนี้แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมรู้ความลับว่าตะคริวต้องแก้ที่บ่าซ้ายเท่านั้นนะครับใครเป็นตะคริวนะครับจำสูตรไว้เลยนะครับ ปล่อยวางให้หมดหายใจเข้ายาวออกยาวเอามือขวาเนี่ยนะครับเนี่ยใช้แค่2นิ้วหรือ3นิ้วตรงนี้แตะเบาๆนะครับแตะเบาๆแตะตรงนี้นะฮะยอดเนี่ยตรงเหมือนกับตะเข็บเสื้อเนี่ยนะครับแตะเบาๆจากตรงต้นคอจนถึงหัวไหล่แตะเบาๆเนิบๆนะครับยิ่งเบาเท่าไหร่ตะคริวหายไวเท่านั้นนะครับประมาณ30วินาทีนะครับตรงนี้ที่แข็งๆเนี่ยมันจะเป็นร่องไปเลยตะคริวหายทันทีเลยครับ คุณประโยชน์ของ จุดนี้คืออะไร คนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยหรือเป็นอัลไซเมอร์ตัดตอนนะครับไม่เป็นมากกว่านี้แล้ว แต่เซลล์ในสมองเนี่ยเมื่อมันเสื่อมแล้วมันจะเสื่อมไปเลยคนที่เป็นพาร์กินสันคือคนที่เก่งขยันความจำดี จริงจัง ทำงานนี่กัดไม่ปล่อยนะครับนะแล้วก็ไม่ยอมแพ้ใคร นะทำงานทุกอย่างนี่ต้องให้ทันเวลาต้องให้ได้ตามเป้า นี่แหละครับบ่านี่จะแข็งทั้งบ่าเลย พอนานๆเข้าไป เซลล์ในสมองมันจะเสื่อมมันจะเกิดการสั่นตามร่างกายเริ่มจากการเป็นตะคริวก่อนถ้าใครเป็นตะคริวเป็นบ่อยๆต้องรีบแก้นะครับการแก้ฉุกเฉินแก้ตรงนี้แต่ถ้าแก้ให้หายต้องแก้ด้วยนิสัยนะครับท่านต้องปล่อยวางเก่งๆนะครับต้องปล่อยวางเก่งๆนะครับนะฮะคืออย่าเอาอะไรมาเก็บไว้ช่างมันบ้างอายุเราขนาดนี้แล้วนะครับ หาไปทำไมครับเงินมากมายนะครับกินกันก็กินกันแค่นิดๆหน่อยๆวันๆหนึ่ง เอาสุขภาพดีกว่าครับสุขภาพกายสุขภาพจิตสำคัญที่สุดนะครับเงินทองไม่ต้องมีมากแต่ถ้าสุขภาพดีนะฮะท่านจะทำทุกอย่าง ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับในชาตินี้ฉะนั้นเนี่ยเรามารักษาสุขภาพกันดีกว่าเวลาท่านเจ็บป่วยนะครับหรือเกิดอะไรขึ้นจำไว้เลยนะครับจุดแรกที่ท่านต้องทำคือตั้งสติแล้วตั้งยังไงล่ะปล่อยวางให้หมดนะครับแล้วก็อยู่กับลมหายใจเข้ายาวออกยาว นะครับลองทำตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวท่านจะเข้าถึงความลับอย่างมหัศจรรย์เลยผมใช้เวลานานจนกระทั่งผมรู้ว่าร่างกายมันรักษาตัวเองได้ยังไงนะครับ ตำราจีนนะครับก็จะมีระบบการรักษาตัวนี้ ปล่อยจิตให้ดำดิ่งของไทยเราก็มีวิปัสสนากรรมฐานถ้าทุกท่านนะครับเปิดให้หมดเลยนะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจ หยุดนะครับไม่ต้องคิดไม่ต้องนึกอะไร ปล่อยวางให้หมดอยู่กับลมหายใจเข้ายาวออกยาวจะเข้าท้องพองออกท้องยุบอะไรก็ได้ปล่อยวางให้หมดเลยนะครับเปิด ทวารทั้งหมดเลย อยู่กับลมหายใจเข้ายาวออกยาวปล่อยไปเรื่อยๆ ให้จิตมันค่อยๆดำดิ่งลงไป ในระหว่างที่จิตดำดิ่งเนี่ยคลื่นของสมองเนี่ยมันจะลดความถี่ลง ไปอยู่ในความถี่ที่เหมาะสม แล้วมันจะกระตุ้น ต่อมการรักษาตัวเองหลั่งออกมาทันที การเจ็บป่วยนี่จะหายอย่างมหัศจรรย์เลยนะครับ นี่แหละคือระบบที่ร่างกายจะรักษาตัวเองฉะนั้นเป็นอะไรนะครับท่านปล่อยวางนะครับและปล่อยทำจิตให้มันดำดิ่งลงไปให้ได้นะครับให้คลื่นสมองลดความถี่ลงไป การรักษาตัวเองจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ พวกเราจะลืมนะครับมองข้ามอะไรมองข้ามการให้อภัยตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นเวลาท่านสะดุดล้มหรือท่านทำมีดบาดตัวเองเนี่ยเวลาปอกผลไม้เนี่ยท่านก็จะโกรธตัวเองว่าทำไมนะ ลองไม่โกรธสิครับลองช่างมันช่างมันแล้วอยู่กับลมหายใจเข้ายาวออกยาวทำไม่รู้ไม่ชี้เลือดท่านจะหยุดแผลท่านจะหายไวมากเลยโดยนึกไม่ถึงเลยแผลมันจะหายทำไมเร็วอย่างนี้ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์เลยซึ่งเราไม่ใช้กันเองนะครับเรามัวแต่วิ่งไปหายาวิ่งไปหาหมอไปหาทำไมครับอยู่กับตัวเองดีกว่านะครับอยู่กับลมหายใจเข้ายาวออกยาวปล่อยวางให้หมดเลยนะครับการเจ็บป่วยของท่านเนี่ยจะหายได้อย่างน้อย 60-70% นะครับเพราะผมประสบด้วยตัวเองมาเจอวิบากกรรมมาสารพัดจะเจอเลยนะครับบางทีเนี่ยอยู่ดีๆหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ย เดินไม่ได้ 2-3 วันอย่างเงี้ยมันทรมานนะครับนะฮะ นิ้วชามือชานะครับ จะแก้ยังไงเราเจอปัญหามาเยอะไอจนเป็นเลือดอะไรประเภทนี้นะครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยนะครับที่มีวันนี้ก็เพราะว่าผมเจอวิบากกรรมมาเยอะครอบครัวพ่อแม่ ลูกเมียก็เจอวิบากกรรมกัน นั่นแหละครับคนที่เจอวิบากกรรมเยอะก็คือคนที่พบกับธรรมะเยอะนะฮะฉะนั้นขอให้ทุกคน ลองคิดดูนะครับเมื่อไหร่เรามีทุกข์นั่นแสดงว่าร่างกายเขากำลังสอนธรรมะเราอยู่นะครับเปลี่ยนจากการเครียดความกังวลมาดีใจมา น่าศึกษานะมาลองใช้ปัญญากันดูนะครับท่านจะหายเจ็บหายป่วยง่ายๆเลยและยิ่งท่านเป็นอะไรบ่อยๆและท่านหายเจ็บหายป่วยด้วยตัวท่านเองเนี่ยท่านเนี่ยจะเข้าถึง ธรรมชาติของตัว คนที่เข้าถึงธรรมชาติก็คือเข้าถึงธรรมะนะครับและท่านจะบรรลุธรรมขั้นสูงเพราะว่าเคยได้ยินไหมครับว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนก็อยู่ในตัวพวกเราทุกคนนะครับลองมีอะไรนะครับตั้งสติไว้ก่อนไม่ต้องไปตกใจอะไรใดๆทั้งสิ้นหายใจเข้ายาวออกยาว นอกจากท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วนะครับ อะไรที่เป็นปัญหาในชีวิตไม่ว่าเป็นอุปสรรคอะไรเคลียร์หมดเลยนะครับประตูเปิดหมดเลยและท่านก็จะเจริญรุ่งเรือง ทุกๆอย่างที่ต้องการนะครับใน เนี้ยจะมีที่อยู่มีอะไรต่างๆนะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรก็โทรคุยกันได้นะครับหรือใครอยากจะไปลองดูที่ว่าเอ๊ะทำไปแล้วเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่มันไม่หายอยากหายเลยก็โทรนะครับโทรหาเราก็ได้แต่ในสัปดาห์นี้ต้องขออนุญาตไม่รับการรักษาใครเพราะผมต้องเดินทางไปศรีสะเกษคือช่วงนี้ผมกำลังทุ่มให้กับการล้างพิษตับ เพราะว่ามันเป็นวิทยาการที่มาจากหลายๆประเทศเขาทำกัน แล้วตอนนี้ก็มาจริงจังมากเลยในเมืองไทยนะครับ มันมหัศจรรย์มาก ผมก็ไปทดลองมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราต้องเข้าไปลองทดลองดีท็อกเอง ไปกินอะไรนะ น้ำมันมะกอก กินน้ำมะนาวอะไรพวกนี้มันสามารถที่จะเอาไขมันที่พอกตับออกมาได้เอง เอานิ่วในถุงน้ำดี เอานิ่วในตับออกมาอย่างมหัศจรรย์เลยนะฮะ ซึ่งผมกำลังไปที่ศรีสะเกษซึ่งเป็นต้นตำรับในเมืองไทยและจริงจังมากนะครับ เพื่อที่จะเอาส่วนนั้นเนี่ยมาที่ศูนย์วิปัสสนาปรับสมดุลร่างกายด้วยที่นครนายกนะครับ ฉะนั้นเราขอประชาสัมพันธ์หน่อยว่าเราเปิดปฐมฤกษ์นะครับในการล้างพิษตับและปรับสมดุลร่างกายหลักสูตรแรกของเราเลยนะครับในสิ้นเดือนเมษายน 26 27 28 นะครับ ใครสนใจก็เชิญได้นะครับ เปิดแค่ 50 คนเท่านั้นเองนะครับ เป็นหลักสูตรเพื่อเราจะทดลองว่าการล้างพิษตับของทั่วไปที่เขาทำขึ้นเนี่ยเขาไม่มีการปรับสมดุลร่างกาย แต่ของเราเนี่ยมีการปรับสมดุลร่างกายให้ก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าร่างกายสมดุลดีเนี่ยครับมันจะมีพลังครับในการขับอะไรออกมาจากตับได้มากขึ้นเลย เพราะว่าที่ผมไปจริงจังเนี่ยเนื่องจากคนที่ล้างพิษตับแล้วเนี่ยมารักษากับเราเนี่ยพอผมเช็คใต้เท้าแล้ว ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีฟูอูมใต้เท้า นั่นแสดงว่าเลือดเข้าออกหัวใจยังไม่ปกติ นะครับ ผมโชคดีครับที่ผมไปโรงเรียนผู้นำแล้วได้ไปเช็คสมดุลให้ใครให้เจ้าของโรงเรียนผู้นำก็คือพลตรีจำลองศรีเมืองกับคุณศิริลักษณ์ศรีเมือง ซึ่งมีใต้เท้าฟูบวมนะฮะแล้วเราปรับให้กลับมาเป็นปกติ ผมถึงรู้ว่าการล้างพิษตับเนี่ยมันจะต้องมีร่างกายที่สมดุลก่อนด้วย การล้างพิษตับนี้ถึงจะเกิดประโยชน์มากเลยใช่ไหมฮะ ไม่ต้องเจอผมนะครับใช้ท่ากายบริหารทำก็ได้นะครับ นะฮะทำนะครับประโยชน์สูงสุดจะทำตอนเช้ากับก่อนนอนนะครับจะเกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับวันหนึ่งเนี่ยท่านต้องดื่มน้ำให้ได้เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งใกล้เคียง3ลิตรก็คือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้1แก้วแก้ว250 ซีซีวันหนึ่งอย่างน้อยนะฮะก็คือ10แก้วจะทำให้การหมุนเวียนเลือดได้ดีแล้วไม่ว่างานจะยุ่งไม่ยุ่งนะครับขอให้อยู่กับลมหายใจเข้ายาวออกยาวทางจมูกนะครับทั้งวันทุกวันท่านลองติ๊กปฏิทินไปเรื่อยๆครบ25วันเมื่อไหร่นะครับการแป๊บๆจี๊ดๆที่หัวใจหรือเหมือนเข็มที่หัวใจหายเลยนะครับหายเลยนะครับคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะก็หายนะครับหายแล้วท่านลองไม่ทำดูสิครับเดี๋ยวกลับมาเป็นอีก ฉะนั้นเมื่อท่านรู้แล้วท่านจะไม่ทำทำไมท่านลองทำไปนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องหายใจอยู่แล้วใช่ไหมครับมีใครที่ไม่หายใจไหมครับ นะฮะก็คงจะนั่งอยู่ไม่ได้ นะฮะสำคัญมากเลยนะครับเรื่องหายใจนะฮะ การดื่มน้ำการทำกายบริหารแล้วการยืนการเดินที่ผมจับดูใต้เท้าเนี่ยนะครับหลายท่านเลยนะทำอะไรไวมากนะครับต้องเดินช้าๆหน่อยนะครับคนที่ทำอะไรไวเนี่ยจะอยู่กับอนาคตนะครับจะเจริญสติไม่ได้ต้องอยู่กับปัจจุบัน หลายท่านเนี่ยชอบคิดชอบนึก คนที่ชอบคิดชอบนึกใช้สมองจะมีแต่อดีตกับอนาคตนะครับไม่มีปัจจุบันนะครับ คนที่ไม่มีปัจจุบันจะไม่มีลมหายใจนะครับฉะนั้นท่านจะลืมหายใจการฟอกเลือดท่านจะไม่ดีเลือดจะส่งเลี้ยงสมองไม่พอเห็นชัดๆคือท่านจะเป็นความดันและเมื่อเป็นความดันเลือดไปเลี้ยงตับไม่พอท่านก็จะกลายเป็นเบาหวานเป็นไขมันในเส้นเลือดนะครับผมก็หวังว่าวันนี้แค่2 ชั่วโมงคงเกิดประโยชน์กับท่านนะครับ ถ้าคนเราไม่เคยเกื้อกูลกันมาแต่อดีตชาติชาตินี้คงไม่เจอกันหรอกครับนะฮะเดี๋ยวผมมีเวลาหลังจากนั้นอีกใครที่หนักๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับลองมานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับที่รวมทั้งท่านอาจารย์ประภาสสุนทนาถด้วยนี่ผมประทับใจท่านมากเลยครับเวลาบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงทีไรเนี่ยต้องมีท่านนะครับผมดีใจมากครับที่วันนี้มีโอกาสได้พบผมก็อยากให้บ้านเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยผมบอกว่านักการเมืองนี่เลวมากนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับวันที่เราเจอกันเนี่ยทุกคนก็จะได้ไปทำบุญตามที่ต้องการให้นานแสนนานเลยและมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขออานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นจากการมาทำบุญร่วมกันในวันนี้นะครับส่งผลนะครับแล้วเราก็ถวายเป็นพระราชกุศล